นี่คือ lens กล้อง full frame ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อย่างที่บอกไปตอนเปิดคลิปนะฮะ นี่คือเลนส์ TTArtisan ห้าสิบ มิล f สอง นะฮะ ราคาถูกมาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ฟิลเตอร์เลนส์บางยี่ห้อเนี่ยยังมีราคาแพงกว่าเลยฮะ แล้วนี่คือเลนส์ใส่กล้อง full frame นะ เลนส์กล้อง full frame ในราคาเท่านี้ถือว่าแบบโคตรถูกถูกมาก ไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็สเปคเลนส์ตัวนี้กันก่อนดีกว่า TTArtisan ห้าสิบ มิล f สอง นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์แบบ Manual Focus หรือว่ามือหมุนนะ แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นคือตัวเล็กมากนะครับ น้ำหนักเพียงแค่ สองร้อย กรัมเท่านั้นเอง body และ mount นะครับ ทำมาจากโลหะนะ วัสดุถือว่าดีเลยอะแน่นๆนะครับ ไม่ดูกองแก๊ง ตัวเลนส์นะครับ จะมีวงแหวนหมุนโฟกัสนะครับ แบบแบบนี้นะฮะ ถือว่าไม่หนืดไปแล้วก็ไม่แบบหลวมไปนะฮะ feeling การหมุนถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นเลนส์มือหมุนที่มี feeling การหมุนที่ดีเลยนะฮะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นตัววงแหวนปรับค่า F แบบนี้นะ ฝาปิดเลนส์นะครับ เขาจะเป็นแบบว่าหมุนเข้าหมุนออกอะอย่างเงี้ย ฝาปิดเลนส์คือเล็กและบางมากนะ ดูดิ บางแบบบางจริงๆอ่ะ บางเฉียบเลยอะซึ่งเราคิดว่าความบางขนาดเนี้ยฝาปิดเลนส์มีโอกาสหายสูงมากๆเลยนะฮะ TTArtisan ห้าสิบ มิล f สอง นะ จะมีขนาดฟิลเตอร์ สี่สิบสาม ใช้ F ได้แคบสุดที่ เอฟ สิบหก นะ สามารถโฟกัสได้ใกล้สุดที่ ห้าสิบ เซน โดยส่วนตัวเรานะ เรารู้สึกว่ามันโฟกัสใกล้ได้น้อยไปหน่อยนะ ถ้าได้สัก สี่สิบ เซนเนี่ย คือกำลังสวยเลย แต่สำหรับการถ่าย portrait นะ โฟกัสใกล้สุดที่ ห้าสิบ เซน ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ไม่ได้แย่ แต่ถ้าเราอยากถ่ายอะไรที่มันเล็กกว่านั้น ต้องเข้าใกล้กว่านั้นเนี่ย เลนส์ตัวนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีเมาส์ให้เลือกใช้แบบเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้ เยอะมากจริงๆ ใช่ไหมมาถึงเรื่องการใช้งานจริงนะ ก่อนจะไปเริ่มเรื่องนี้เราขอถามเพื่อนๆก่อนเลยว่าเพื่อนๆคาดหวังอะไรกับเลนส์ full frame ในราคา สองพัน กว่าบาท ส่วนตัวเราอะตอนเราได้เลนส์ตัวนี้มาแบบยังไม่ได้ลองใช้แบบยังไม่ได้ลองถ่ายแบบจริงจังอะเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับเลนส์ตัวนี้เลยนะ ถ้าสมมติภาพออกมาแย่ภาพออกมาไม่ถูกใจเรา เราก็รู้สึกว่าเฉยๆ แต่ถ้าภาพมันออกมาดี มันออกมาถูกใจเรา เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยกำไรละ เราคิดแบบนี้จริงๆ แล้วในรีวิวนี้นะฮะ เราจะรีวิวในรูปแบบเอาออกไปใช้งานจริงๆนะฮะ รีวิวใน scope งานที่เราใช้ถ่ายงานจริงๆ เราจะไม่ได้มารีวิว test กับพวกชาร์ตต่างๆ มาซูมดู ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อดูความคมไหม คมยันขอบไหม มีขอบม่วงไหมรีวิวนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นนะ เราจะขอแชร์ในประสบการณ์การใช้งานจริงๆของเลนส์ตัวนี้มากกว่าว่า feeling มันเป็นยังไง รูปแบบภาพออกมามันเป็นแบบไหน TTArtisan ห้าสิบ เอฟ สอง นะ ตัวนี้ถ้าเอามาถ่าย portrait แล้วเปิดที่ เอฟ สอง ความคมจะไม่ได้คมจัดๆนะฮะ character จะมีความแอบฟุ้งๆนัวๆอยู่ แต่ก็ยังพอเก็บ detail ได้นะ ไม่ได้แย่ ซึ่งโดยส่วนตัวเราอะเราชอบนะ พวก lens portrait อะเราไม่ได้ชอบแบบคมจัดๆอยู่แล้ว เราชอบแบบมีมวลฟุ้งๆนัวๆมากกว่า อันนี้เป็นเรื่องของจริตส่วนตัวละ มันก็แล้วแต่คนชอบ bokeh ของ lens ตัวนี้จะเป็นแบบทรงกลมนะฮะ มีความเป็นเกล็ดๆเล็กน้อย ขอบ bokeh ไม่ได้คมแข็งนะฮะ มีความ fade ๆอยู่บ้าง ข้างใน bokeh นี่ถือว่าสะอาดเลยนะ พวก onion อะไรเงี้ยคือน้อยมาก ให้อารมณ์แบบพวก bokeh จาก lens กล้องฟิล์มเลยนะฮะ แต่ด้วยความ เอฟ สอง อะเนาะ ถ้าเราถ่ายเต็มตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ bokeh ที่อลังการมากนักนะฮะ อยากได้ bokeh ดวงใหญ่ หรืออยากได้การละลายหลังเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องไปเน้นถ่ายแบบครึ่งตัวเอา ในเลนส์ราคาเท่านี้นะเรื่อง flare ว่ากันแบบตรงๆ คือมันมีอยู่แล้วนะฮะลักษณะของ flare เนี่ยจะมีความเป็นเส้นๆยาวๆเลยนะฮะถ้าเราย้อนแสงแบบตรงๆนะสีของ flare นะครับจะมีสีส้มเป็นหลัก แต่ก็แอบมีสีม่วงเข้ามาบ้าง แต่ถ้าเราไม่ได้ย้อนแสงตรงๆนะ flare ก็แทบจะไม่โผล่มาเลยนะแล้วในการย้อนแสงแบบตรงๆนะฮะภาพจะมีความฟุ้งมากนะฮะทำให้การโฟกัสเนี่ยค่อนข้างยากถึงแม้เราจะกดซูมดูก็ตาม ขอบมืดใน เอฟ สอง นี่ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควรนะฮะ เห็นมาแบบชัดๆ แบบสะดุดตาเลย แต่สมัยนี้แล้วนะ เราใช้ Lightroom ไม่กี่คลิกก็แก้ได้แล้วนะ เราไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องนี้มาก ขอบม่วงขอบสีต่างๆนะ เท่าที่เราถ่ายมา ถ้าไม่เอาไปถ่ายแบบจ้องจะจับผิดจริงๆอ่ะ ถ่ายใน scope งานของเราคืองาน portrait อ่ะ เราแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันมี ซี เอ นะฮะ ยิ่งดูภาพแบบเต็มๆไม่ซูม ยิ่งดูไม่ออกว่ามี ซี เอ ไหม แต่ถ้าตั้งใจจะถ่ายแบบจับผิดจริงๆ เอาไปถ่ายกับสิ่งของที่แบบแวววาวแบบพวกส้อมพวกเหล็กอะไรเงี้ยที่มันมีความวิ้งวิ้งแวววาวอ่ะ อันนี้ก็จะมีขอบม่วงขึ้นมาให้เห็นเช่นกันนะครับ ถ้าเราซูมดู อ่ะขอสรุปกับเลนส์ตัวนี้หน่อยนะฮะจำตอนต้นคลิปได้ไหมที่เราบอกว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังกับเลนส์ราคา สองพัน กว่าบาทอยู่แล้ว TTArtisan ห้าสิบ มิล เอฟ สอง นะฮะก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์แล้วเลยทีเดียวนะเขาให้ภาพที่แบบเกินราคาไปเยอะมาก พูดง่ายๆเลยคือคุ้ม ให้ภาพแบบ character ที่มีกลิ่นอายของความเป็นเลนส์กล้องฟิล์มอยู่นะฮะแล้วด้วยราคาของเขามันเหมาะกับคนที่เริ่มอยากเข้าวงการมือหมุนมากๆ ก็คือเหมือนเป็นตัว starter pack นะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะ แต่ถ้าชอบก็ไปต่อกับเลนส์ตัวอื่นๆ อ่ะถ้าชอบรีวิวนี้นะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย